วันนี้เราจะมารีวิวท่อใหม่แล้วก็ติดเครื่อง ห้าเจ็ด ครั้งแรกเลยมังกี้เราอะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมเนี่ยเลือกใช้ของแบรนด์ไหนท่อนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกับของไอเกมนะครับผมแต่ว่าคนละแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคนละคนละขนาดซื้อตามอะไรกูเห็นเสียงมันเพราะกูเลยซื้อท่อไอเกมมันจะเป็นแบบว่าทรง xmax เว้ยแต่ท่อผมไม่ใช่ทรงแบบนั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ทุกคนมาแทมทาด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 ำ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับแหมเกียร์ตามมาทำไมเล่า
เอาก็เห็นแกกระโดดไปไกล
เออ ก็ในวันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้ผมใจผมอยากจะล้างแค้นไอ้เหี้ยเกมมากวันนั้นมันแอบเปลี่ยนล้อผมแบบว่าแล้วเอาล้อผมไปทิ้งตอนนี้แม้กระทั่งตอนนี้นะยังหาล้อไม่เจอเลยว่ะแพรไม่รู้แม่งส้นตีนเอาไปซ่อนไว้ไหนแต่ว่าคือวันนี้เราไม่ได้มาหาล้อไม่ได้มาแกล้งนะวันนี้เราจะมารีวิวท่อใหม่แล้วก็ติดเครื่องห้าเจ็ดครั้งแรกเลยมังกี้เราอะเออก็คือตอนนี้ผมมาสั่งท่อมาแล้วเพราะน้องๆหลายคนนะบอกว่าเฮ้ยท่อพี่ท่อนี้ดีท่อนู้นดีอะไรดีเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมเนี่ยเลือกใช้ของแบรนด์ไหนหรือว่าน้องๆอาจจะผิดหวังก็ได้ว่าที่ไม่ที่น้องเม้นมาอาจจะไม่ได้ใช้ถูกไหมแต่ว่าบอกเลยว่าท่อเสียงเนี้ยมันน่าจะเพราะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้สตาร์ทนะยังไม่เคยลองสตาร์ทแล้วก็ยังไม่ใส่เลยแต่วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกันทีนี้เราไปดูกันดีกว่ามาทุกคนเฮ้ยพี่แบงค์
ไอ้
วันนี้ผมจะมาทำท่อกันไอเกม
เนี่ย เล่นชิวๆเลยน่ะ
เองพร้อมจะใส่กับพี่ยัง
บวกเจ็ดพันกว่า point แล้วน่ะปล่อยมันวิ่งเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่หยุดเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่หยุดแม่มาทีนี้เราจะมาดูท่อกันนะครับน้องๆเนี่ยท่อนี้เป็นท่อของโยชิมุระ by ด็อกเตอร์ไบนะผมสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอยากจะถามสอบถามสินค้าก็
เฮ้ยสี่ร้อย
add ไปได้เลย
point ไปเฮียเมื่อกี้นี่นี่นี่มันมันจะเป็นจรวด
ฮะ เออ
พอจรวดแตกปั๊บใช่ไหม
เออ
เป้งมันจะคูณ
เฮ้ย
เป้ง
เย็ด
คูณอีก
โหแม่งคุณไม่หยุดเลยป่ะ
เป้ง คูณอีก
นี่โอ้
เป้ง
โอ้โหโอ้โหแม่งไอ้สัตว์เลยแม่งโคตรเยอะเลยเอาไหนเอาอีกเหรอ
นี่ไง เฮ้ยนี่นี่เห็นไหม บวกมาแล้วสองพัน point เมื่อกี้เราเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เคียได้โคตรเยอะเลยทุกคนเอาง่ายเลย
พี่เต๋านมโคตรใหญ่เลยน้องๆคนดูดูดิครับ
โอ้ยดูดินมพี่เต๋าโคตรใหญ่
ก็ใหญ่อยู่แล้วป่ะ
เอาง่ายเลยคือที่ผมซื้อท่อมาน้องๆถามว่าเอาตังค์มาจากไหนผมก็ไปเล่นเกมมานะครับแล้วก็ได้ตังค์มามามาซื้อท่อนะทุกคนนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเฮ้ยรถผมเนี่ยผมบอกเลยเสร็จแล้วแต่จะสตาร์ทให้พี่ฟังครั้งแรกยังไม่เคยสตาร์ทเลยนะเนี่ยแล้วล้อผมไปไหนเนี่ยสรุป
เอาก็บอกแล้วว่าช่างโลไปแล้วของเก่าเขาเก็บไปแล้ว
โอ้ยโคตรเหี้ยเลยจัดเดี๋ยวผมจะเอาล้อพี่บ้างไอเวเดอร์แล้วเวลาจะไป run-in ผมจะไป run-in ยังไงพี่ยักษ์
ก็ไปอย่างนี้ไง
โอ้ยอย่าว่าทอโอ้นี่นี่ทุกคนนี่ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็ให้ไป add เฟซนะครับผมหรือไปติดตามเฟซเขาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะไอ้มันจะมีสองเพจนะเพจด็อกเตอร์ไบไว้พูดคุยแล้วก็เพจหน้าร้านก็จะเป็นโยชิมุระไทยแลนด์นะครับผม by ด็อกเตอร์ไบนะทุกคนนะนี่มาแล้วอันนี้ท่อนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกับของไอเกมนะครับผมแต่ว่าคนละแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคนละคนละขนาดซื้อตามอะไรกูเห็นเสียงมันเพราะกูเลยซื้อ
เฮ้ยตอนมันเดิมๆมันก็เพราะอยู่พอทำลูกมามันทำไมดังอย่างนั้นล่ะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอันนั้นมันท่อไอเกมท่อไอเกมมันจะเป็นแบบว่าทรง xmax เว้ยแต่ท่อผมไม่ใช่ทรงแบบนั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ทุกคนมาแทมทาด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 ำเป้ง โอ้ยโหเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เขาบอกเขารักษามาดีนี่
เฮ้ย
อันนี้อุปกรณ์ที่เขาจะติดอะไรให้เราติดตั้งนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่นี่นี่ อุ้ยแม่งมาเป็นมัดเลยว่ะ
อะไร เป็นมัดเลยอ่ะพี่อ่ะ
ไอสัตว์เป็นมัดเลยว่ะพี่แบงค์แม่ง
มัดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเฮ้ยเก็บกลิ่นเลยครับเฮ้ย
เฮ้ย เย้ เนี่ยอันนี้เป็นคอเลตคอเลตให้ดูคอเลตก่อนเลยนี่ความสวยงามความตีของเขาเย้เนี่ยใครบอกว่าของผมไม่ใช่ไทเทเนียมดู
ของโคตรใหญ่เลย
ไม่ใช่
สแตนเลส
มีแค่นี้
สแตนเลส
สามศูนย์สี่
<laughs> เฮ้ยรู้ได้ไงว่าสามศูนย์สี่
เฮ้ยมันเกรดนี้แหละ
อ่าใช่เหรอเน่เน่อันนี้เราจะดูตัวนั้นไม่ได้นี่จะดูตัวท่อดิตัวท่ออุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันออกมาอย่างนี้เลยวะนี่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  เน่ดูดูสีด้วย
เฮ้ย
อ่า
ไอ้นี่มาทอดกระป๋องเลยนี่หว่า
ดูดิ เฮ้ยนี่ครับทุกคนนี่อันนี้เป็นท่อแบบว่าทรงทรงกรวยหรือทรงอะไรไม่รู้นะทุกคนผมอยากได้
อันนี้มันตรงแอนโดรานเลยเนี่ยตรงรถแข่งเลยเนี่ยเนี่ย
เย็ ด เน่ดูสีด้วยทุกคนครับสังเกตดูดีๆมันจะมีสีนะตรงนี้มันจะเป็นเลสใช่ไหมแพรเห็นป่ะตรงนี้มันจะเป็นสีบูนี่ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้แบบนี้นะมันต้องเพิ่มราคานิดนึงไว้พี่
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็มันทำสีตรงนี้มาไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยราคาใกล้เคียงกับคาร์บอนน่ะมันมีไฟคาร์บอนด้วยนะ
อันนี้ไม่อันนี้โรงงานไหนเนี่ยโรงงานจีนหรือเปล่าไม่เห็นโรงงานจีน
ไฟ เฮ้ยไม่ใช่โรงงานจีนของไทยโยชิมุระนี่แหละ by Thailand ด็อกเตอร์ไบเลยบอกให้
เฮ้ยโยชิมันไม่ใช่ของไทยดิ
มันของต่างประเทศแต่งานไทย
เฮ้ยของอะไรของอะไรญี่ปุ่น
เออไม่รู้ไอ้เหี้ยเออแต่กูซื้อมาแล้วพี่อย่าไปพูดเยอะนี่บอกเลยว่าเสียงข้อเนี้ยไม่รู้จะเสียงไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาตามตามเครื่องชมว่ะเครื่องข่มด้วย
เฮ้ย
อย่าไปเจอกูเดี๋ยวเจอกู
ต้อง run-in ทางเลี่ยงซะแล้ว
พี่จะไปหรือเปล่าโอ้พี่จะครบ
ไปดิมึงรีบใส่เถอะท่อมึงอ่ะ
พี่จะครบแล้วว่ะของผมยังไม่ครบเลยนี่นี่นี่
โอ้ยพี่ก็ไปกับมึงเบาๆอ่ะกูไม่มีกล่องอ่ะรถอ่ะ
ผมก็ไม่มีกล่องผมอยาก
ผมก็ไม่มีกล่อง เหรอ
เออเขาไม่มีกล่องกันหมดเลย
กล่องอะไรไม่มีกล่องเดิม
นี่นี่ กล่องเดิมนี่ทุกคนดูนี่เยสสวยอ่ะ
กล่องเดิมหาย
นี่เป็นไง เทีย มึงไปไหน
เอาไปถ่ายเว็บ
เฮ้ย เอามา วิ่งมาใส่ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ต้องใส่นี่เลยทุกคนนี่
ท่อมึงสู้ท่อน้าแดง
เฮ้ย
สวยไหม
มันหลอกนี่หว่าอ่ะแค่
ไม่ได้ปะ
สวย
นี้เองพี่แบงค์อันน้อย
ไม่แรงอ่ะ
เอ้ยมันถอดแล้วนี่ได้นี่ไง
นี่เท่าของเจ้าของอี
เฮ้ย
มันถอดแล้วนี่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยแล้วมึงก็ลีลาว่ะรีบใส่
ถอดได้เหรอ
นี่ไง
ได้อยากได้ยิน
เออใส่
ตัดตัด
เสียง
ดิ
นี้ออกถอดซับเสียงออก
อ๋อไอ้นี่มันเออว่ะไอ้นี่มันตัวทับนี่ว่ะ
อ๋อ
อยากได้ยินเสียงเร็วๆเร็วๆ
อ๋อเวลาเดินออกใช่ไหม
เออใส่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 
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตตัดวาร์ปไปใส่ก่อนแล้วกันนะคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวมึงเจอท่อของกูท่อน้าแดงขายพี่อ่ะ
โอ้ยใส่ซี่กับใส่ซี่โอเคเดี๋ยวขอใส่แป๊บนึงนะครับทุกคนไป
สี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วดูทรงท่อเลยพี่ยักษ์หันหันให้เขาดูหน่อย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหหันซะสูงเลย
อะไร เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็บ้างลำควายดีแล้วเนี่ย
เอามันก็สวยปะล่ะเอางี้ผมให้เกียรติพี่ยักษ์สตาร์ทเลยคนแรกอันนี้เป็นการสตาร์ทครั้งแรกเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่ใส่ตาตีนมาเหรอ
ไม่ใส่ไม่มีสตาร์ทตีนไม่มี
อ้าว โอ้ย
โอ้ เอา เอ๊ะเอ้ยอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่า
จุกแล้วล็อกเสียง
มันมีจุกมันมีจุกด้วยอันนี้เราให้ฟังแบบนี้ไปก่อนนี่เราแผ่นุ่มไหม อันนี้ก็บอกก่อนน้ำมันเก้าสิบห้านะยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเด้อ
ถอดซับเสียงออกดิ
ทีนี้เราเอาซับเสียงออกอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันจะลั่นกว่านี้เหรอ
ใช่แล้วมันก็จะแบบเคยเห็นท่อ
ใช่เปล่ายัง
Endurance ตัวเก่าไหมท่อฟีโน่มีโอที่แบบว่าปลายโป้งอ่ะเออ
ไง พาด โอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่มึงคอยดูดิ
เออนี่นี่นี่
พอดึงออกปุ๊บแม่งรูโบอย่างกับรูไอแพรเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ดูพี่เต๋าเปล่าแม่ง
เอ
โอ้
ไอ้
อ
ยเหี้ยแม่งต้อง
งั้นรูไอเก๋แล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ยเออว่ะ
ใหญ่ไป
ใช่หัวจริง
โบจริงโบจริง
อ่ะทีนี้
เอาครีมดึงไม่ดึงไม่เอาเอาครีมดึง
เออเอาปะ
เอาครีมดึงก่อน
เอาไอ้ฟันมึงอะดึง
เออ
โอ้ย
ฟันหน้าเหยินเปล่า
ตามพี่แบงค์เนี่ยเหยินไหมโอ้โหเหยินจัดเลย
ไม่ใช่
อ่ะดึงตรงไหนวะ
หนีบหนีบนี่เลย
เงียบ
ดึงเออหนึ่งสองเอ๊บเฮ้ย
หนีบอันนี้เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
เฮีย เฮีย
มันใหญ่ไปปะวะ
ลุยหีหมามาก
อ่าเราติดเครื่องแล้ว
อ่ะยางติดเครื่องเลย
ลองดูลุงฮีโบดิจะดังไหม
ออกเป็นลูกเลยคราวนี้
เฮ้ย บอกเลยว่าโดนกูแน่ เฮ้ยเฮ้ย
แม่งเสียงโหดกว่าและแดงสายซี่ว่ะ
เฮีย
เฮ้ย
เสียงแม่งมาว่ะ
แย่งดูดูคนคนกูรู้เลยรถแรงไหมเอางี้ให้รับประกันดิว่าเป็นยังไงเสียงแบบเนี้ย อ้า
ไอ้มันแบรนด์แบรนด์เดียวกันแบรนด์เดียวกัน
เออ
มึงพูดถึงเสียงอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่กะ
เฮ้ยพี่ยากัดดิเขาข่มเราอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูพี่ดูเสียงผมใหม่
เดี๋ยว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 
เอาเอาเอาโหยพี่เจ้าลุยแอ
เฮ้ยเป็นเจนทุกคันเลยไอ้เหี้ย เอา
ไอ้เหี้ยแรงจัด
ผม
โอ้เหม็นด้วย
ว่า
พวกมึงอ่ะก็แค่นั้นมึงอยากให้กูเขียนอีแดงกูเข้ามาแล้วกันมึงจะร้องโอ้
ผมว่า เราไม่ไหวป่ะ เอาเอามีเต้นอีกเอา
เอาเอา
เออเอาทุกคันละมึง ใส่นี่ไม่แน่นนะใส่ค้ำไม่แน่นนะ
เสียงไอ้เหี้ยนี่น่ากลัวชิบหาย
น่าเกอไอ้
โล
เฮ้ย
น่า
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
อ่า
ถ้าน้องๆอยากดูการวิ่งกันไปดูที่คลิปพี่นะครับ
ได้เลยเอางี้ทุกคนครับก็สำหรับตอนนี้เราก็จัดท่อมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ท่อแบบนี้อย่าลืมอุ้ยเขาบอกเลยว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
แบบ
เอา
โอ้โห
เหี้ยโคตรเท่ไอ้สตาร์ทดิ
ถ้าไปสุดถ้าไปสุด
สตาร์ทดิสตาร์ทดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วนึง
เอ อ
เอา
เอาก่อน
เฮ้ยสตาร์ทแล้วบิดแรงๆให้กระเด็นใส่หน้า
ควันควัน เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สจ
เอออันนี้ก็หาทำอันนี้ด็อกเตอร์ไปครับอันนี้ผมลองกันเล่นเฉยๆนะครับผมทุกคนนะ
เฮ้ยถ้อยปลาจุนว่ะ
พี่แบงค์เดี๋ยวออกไม่ได้
เฮ้ยได้ว่ะ
เอา
เอ้ย
โอ้นี่ก็หาทำเนาะ
เฮ้ยแต่นี้เขาทำมาดีนะเว้ยเวลาเราเราอยากได้องศาไปทางนู้นเราก็แค่บิดแค่นิดนึงให้มันออกไปทางนู้น
เออ หมุน เออ
นี่นี่เทพ
เออ
อ่าตัด
จ้าอ่ะ
อันนี้เวลาหนีน้ำเวลาเวลาจะจมน้ำก็ขันมันลงอย่างนี้
ตัดตัด
เอาเราติดเครื่องติดเครื่อง
มัน
เครื่องติดเครื่อง
เหมือนบิดออกมาแล้วมันชนนี่เนี่ย มัน
มันเลยไม่ออกเลยมันอั้นเลย
มันบิด
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เฮ้ยร้อน
เท่ตาย
เออโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้ท่อนะครับผมอย่าลืมไปติดตาม Facebook ที่โยชิมุระไทยแลนด์ by ดรไบนะทุกคนนะก็
ที่เขาไม่เห็นให้กูเลยเขาไม่เห็นให้กูเลย
ไปติดต่อได้ อ๋ออันนี้ผมซื้อมาซื้อเองด้วย
อะไร
ก็ใช่ไงก็ผมไปเล่นเกมมาที่พี่เล่นเมื่อเช้าอ่ะแล้วก็ซื้อ
เอ อ
โอ้ย
มาเนี่ย
เรียกมา
ไอ ยูเอฟ ห้าแปดดีจริง
ได้เลยอย่าลืม add กันไปเล่นด้วยทุกคนนั่นแหละผมก็เล่นบ่อยก็อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ใครอยากจะดูว่ารถกล่องเดิมเนี่ยจะแดกห้าหกกล่อง
เนี่ย
เอ พี ไอ ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปชมกันที่ช่องพี่แบงค์แล้วกันนะทุกคนนะแล้วคันนี้เมื่อไหร่จะออกเนี่ยกูรอไป run-in นานแล้วเนี่ย
ออกอะไรก็เสร็จก่อนแล้วอ่ะ
อ๋อเสร็จก่อนแล้วเหรอเอ
เออก็เสร็จเสร็จแล้วอ่ะ
้ยโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมติดตามทั่วครอบครัวสจด้วยทุกคนวันนี้ไปละจุ๊บๆ
ใครเรียก